ขมาทเม ภันเต มายากตังปุญญังสามินา อนุโม ทิตาพัง สา มินากตังปุญญังไมหังปาตพัง สาธุสาธุอนุโม ทา มิกราบ
สวัสดีครับ โอ้
บัดนี้พิธีขอขมาสรีระสังขาร องค์หลวงปู่ริมรัตนมุนีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ขออาราธนาพระสงฆ์พระมหาเถระ ได้เมตตานิมนต์นั่งประจำที่ เพื่อในลำดับต่อไปจะได้ เชิญเจริญพรตัวแทนท่านผู้มีเกียรติตัวแทนท่านสาธุชนจำนวนสี่ท่าน ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล ในทางด้านหน้า หีบบรรจุศพด้านหน้าสรีระสังขารองค์หลวงปู่ ด้านหน้ารูปเหมือนองค์หลวงปู่และ จะได้ให้เจ้าหน้าที่ นำผ้าไตรซึ่งประกอบพิธี ในการ วางทอดไว้ทางด้านหน้าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นำไปวางที่ทางด้านบนปากหีบและอาราธนาพระสงฆ์พระเถระ ได้ พิจารณาผ้าบางสุกุล
เสียงกลางดีเสียงแจ่มมากเลย
ในโอกาสนี้ ขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนได้ตั้งจิต เป็นกัลยาณจิตร่วมอนุโมทนา จะขอเจริญพรคุณโยมมนตรีหงสูง ผู้ รับประวารณาเป็นเจ้าภาพผ้าไตร ในการเปลี่ยนถวายสรีระสังขารองค์หลวงปู่ริม ได้น้อมถวายผ้าไตรไหมทอมือ และจตุปัจจัยซึ่งญาติโยมสาธุชนร่วม อนุโมทนากับท่าน พระมหาชาญชิโต ขอเจริญพรได้เข้าถวาย กับท่านอาจารย์ขอเจริญพรครับ
เสียงไมค์สุดยอดเลยครับอาจารย์อำนวยใสมากเลย แจ่ม กล้องกลางวานดีมากเลยนะชุดนี้
ญาติโยมประนมมือ อนุโมทนาสาธุ
บัดนี้ ท่านเจ้าภาพ ได้เป็นตัวแทนญาติโยมสาธุชนถวายผ้าไตร ในการเปลี่ยนถวายสรีระสังขารองค์หลวงปู่ริมรัตนมุนีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ในลำดับต่อไปจะขอเจริญพร ตัวแทนท่านผู้มีเกียรติตัวแทนญาติโยมสาธุชนจำนวนสี่ท่าน ได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ทางด้านหน้าหีบบรรจุสรีระองค์หลวงปู่
สวัสดีครับ
ด้านหน้ารูปเหมือนจำนวนสี่ท่าน ซึ่งประกอบด้วยหนึ่ง ท่านด็อกเตอร์ปกรณ์นุ่มเจริญพร ว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขตหนึ่ง สองคุณโยมกำนันเฮียหวังทางมีกำนันตำบลทุ่งมน สามนายอุทัยศรีเม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมน
โอ้
และคุณโยมหานหวังทางมี
ยอมรับยอมรับ
ผู้เคยดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งมน ได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลทางด้านหน้าสรีระองค์หลวงปู่ขอเจริญพร
แจ่มมากเลยครับผม อยู่ที่วัดอุทุมพรครับบ้านทุ่งมน ตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม ผู้จัดการไม่เห็นทำอะไรเลยครับเมื่อกี้นั่งอยู่แต่ในร่มนะฮะเกิด เกิดเป็นผู้จัดการนี่คือสบายสุดแล้วนะฮะ <laughs> ผู้จัดการเดีย
ขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตเป็นกัลยาณจิต น้อมอนุโมทนาในกุศลเจตนาในครั้งนี้
สวัสดีครับ วันนี้จอเล็กครับนะพื้นที่แคบ ทำไมไม่ลงจอใหญ่กว่านี้
ลงไม่ได้ครับนี่มันติดตรงนี้ตรงเดียวเลย มันจะใช้ไม่ได้ระยะมันไม่ได้ด้วยถ้าลงจอใหญ่ วันที่สิบสามอยู่บุรีรัมย์
ฮะ
วันที่สิบสามอยู่บุรีรัมย์งานโกนผมไฟของลูกดำรงภาพยนตร์
เอาไปลงด้วยป่ะ
ครับไปลงด้วย
โอ้สามจอดิทางนั้นนะ ของใครมั่งวันที่สิบสาม
ผมก็ไม่ทราบพ่อเพิ่งโทรมาเมื่อกี้ ได้ติดตามไว้เลย เสียทัพก็รอแต่พอเพิ่งเสียทัพตอนนี้
เออเดี๋ยวเขามาเย็นๆ
ขอให้ทุกท่านได้สาธุการโดยพร้อมเพรียงกันสาธุ
อ๋อพี่น้องทุ่งมน ตำบลสวาย
ท่านพระอาจารย์พระมหาชาญชิโต
ตำบลบ้าน ตำบลบ้านปรือ
ก็เป็นตัวแทนของญาติโยมสาธุชนในการนำผ้าไตร
ตำบลตานี
ไปทอดไว้บนปากหีบบรรจุสรีระสังขารองค์หลวงปู่
ตำบลอะไรอีกอะ ตำบลสมุทรเออ
ขอให้ทุกท่านได้ประนมมือ
แถวแถวนี้ก็ แวะมากันได้นะครับผม
ตั้งจิตให้เป็นกัลยาณจิตสาธุการ ในกุศลเจตนาในครั้งนี้
คืนนี้ แอล ที รับใช้นะครับ เอ สอง ครับผมเป็นตู้เบสเทอร์โบแปรผัน สิบแปด นิ้วไว้สี่นะครับ ข้างละ ยี่สิบสี่ ดอก Power ยังไม่มาครับเสียทับกำลังทำตู้ลำโพงอยู่ครับผม
บัดนี้ท่าน พระอาจารย์พระมหาชาญชิโต เปรียญธรรมเจ็ดประโยคเจ้าวาดวัดอุทุมพร ได้เป็นตัวแทนญาติโยมสาธุชนนำผ้าไตรทอดไว้ บนปากหีบบรรจุสรีระสังขาร องค์หลวงปู่ริมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ในลำดับต่อไปกล่าวขอน้อมกราบอาราธนา พระมหาเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สี่รูป ได้เมตตา ชักผ้าบังสุกุล ทางด้านบนปากหีบ และได้เปิดหีบในลำดับไป พระมหาเถระสี่รูปประกอบด้วย หนึ่งพระครูสุพัฒนกิจ รองเจ้าคณะอำเภอปราสาทเจ้าวาดวัดสุวรรณาราม สองพระคุณท่านพระครูปริยัติกิติวัน เจ้าคณะตำบลทุ่งมนเจ้าวาดวัดสะเดารัตนาราม สามพระคุณท่านพระครูวิกรมประชานุกูล เจ้าวาดวัดสามราชนุกูล และสี่ ท่านพระอธิการอำนาจนิปโก เจ้าวาดวัดศรีลำยองขอน้อมกราบอาราธนาทั้งสี่รูปได้เมตตาชักผ้าบังสุกุล บนปากหีบขอน้อมกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ทีมงานหลงมุมครับ เอาข้างในไว้ข้างนอกเอาข้างนอกไว้ข้างใน เดี๋ยวจะรีวิวเครื่องเสียงในงานให้ให้พี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ
เมื่อพระมหาเถระ
ได้ชมรายละเอียดนะครับผม
ทั้งสี่รูปโดยการนำของพระคุณท่าน พระครูสุพัฒนกิจ
ชอบเสียงไมค์มากเลย
รองเจ้าคณะอำเภอปราสาทเจ้าวาดวัดสุวรรณาราม ได้ชักผ้าบังสุกุล
เสียงชัดดีมากเลยนะ
บนปากหีบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพระคุณท่านจะได้เมตตาเป็นองค์ประธานในการเปิดหีบเพื่อเปลี่ยนผ้าไตรถวายสรีระสังขารองค์หลวงปู่ริมรัตนมุนีในลำดับไป
ระยะประมาณ นี่เจ็ดสิบเมตร เสียงไมค์ยังคมชัดนะครับโอ้ แต่ว่าเจ้านี้ก็ไม่ธรรมดาเลยเครื่องเสียง พิธีการอยู่ข้างในครับข้างใน
บัดนี้พระสงฆ์ ได้ชักผ้าบังสุกุลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ขอน้อมกราบอาราธนาพระสงฆ์ทั้งสี่รูป ได้เมตตาเปิดหีบเพื่อเปลี่ยนผ้าไตร ญาติโยมท่านสาธุชน นับตั้งแต่ เวลานี้วินาทีนี้ไป ภาพเหล่านี้จะเป็นภาพ อันเป็นประวัติศาสตร์ภาพอันทรงคุณค่าของเหล่าศิษยานุศิษย์องค์หลวงปู่ริมรัตนมุนี เพราะหนึ่งปีจะมีการเปลี่ยนผ้าไตรองค์หลวงปู่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ฝนรินมาอีกแล้ว ทุกคนจะถามว่า ยี่สิบเอ็ด นิ้วหรือว่า สิบแปด นิ้วครับ เป็นตู้ เทอร์โบแฟดสิบแปด นิ้วนะครับผมไว้สี่ครับ ตัวนี้เป็นดอกลำโพงของตูมตามนะ ตู้ก็จะเป็นของ Infinity ครับผมนะฮะ
ญาติโยมท่านใด ที่มีกุศลนั้นเปี่ยมล้น ขอให้ท่านได้ประนมมือขึ้น เพื่อเป็นการบูชาคุณองค์หลวงปู่ และตั้งกัลยาณจิตระลึกถึงคุณงามความดี
ใช้งานจนไม่ได้ล้าง มีแต่ดินเลยครับ
และเกียรติคุณคุณอุปการ อันหลวงปู่ริมรัตนมุนีได้สร้างไว้ ตั้งแต่ พระคุณท่านยังไม่ละสังขารวางขันจากเราไป ซึ่งถ้านับเป็นเวลาบัดนี้ล่วงแล้วสามสิบแปดปี แห่งการละสังขารวางขันองค์หลวงปู่ เพราะฉะนั้นญาติโยมจะได้เกิดความภาคภูมิใจ ใน หนึ่งปีนั้นจะมีการเปลี่ยนผ้าไตรถวายองค์หลวงปู่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เราวันนี้จะได้ ร่วม จารึกประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า ไว้เป็นตำนานเล่าขานให้ลูกหลานได้ยินให้ลูกหลานได้ฟังว่าครั้งหนึ่งเราท่านทั้งหลายเคยร่วมในพิธีการเปลี่ยนผ้าไตรถวายสรีระสังขารองค์หลวงปู่ริมรัตนมุนี
สวัสดีครับ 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 เลยกี่ใบ สี่ใบ สี่ใบครับ ขึ้นทีละสี่ ใส่ข้างล่างขึ้นใส่สลักทีละสี่ โอ้ย ตกใจเบิด นี่จะเป็นระบบสามทางนะครับ เบสกลางแหลมแยกอิสระนะครับ แหลมก็จะเป็นตัวสี่สี่ศูนย์นะครับมันจะเล็กนะครับ เสียงกลางก็สิบสองนิ้วของ เอส เอ เซตนี้จะเป็นอของ Infinity ทั้งเซตนะครับผมของอาจารย์ทัพ ของปามิดมิดซาวด์แอนไลท์นะครับ เดี๋ยวหน่วยหนึ่ง เอ หนึ่ง ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ห้าครับผมดอกลำโพงของตุมตาม แต่ว่า เจ้าของยัง อาจารย์ทัพยังไม่มีเวลาทำให้นะครับผม ก็เลยหน่วยหนึ่ง เอ หนึ่ง ก็ไม่ค่อยได้ออก สวยมาก ตอนนี้ก็จะออกแต่ เอ สอง ครับ เดี๋ยววันนี้จอกี่เม็ดนี่
จอสิบเมตรครับ
สิบเม็ด สิบเม็ดนะครับวันนี้ลงจอ
โอ้ยทำเสียงยากครับจอนี้มันเล็ก
สิบเม็ดนะครับ จอเล็กแต่เครื่องเสียงนี่ก็ จัดเต็ม สวัสดีครับ สิบสามก็เจอกันที่งานขึ้นบ้านใหม่ของเสี่ยดำรงภาพยนตร์นะครับผม แอล ที ก็ไปแจมด้วย ได้ยินข่าวว่าสามจอนะครับอยู่ที่นั่นวันที่สิบสามมิถุนายนนี้ครับ ไปสนุกกันได้ครับพี่น้องใกล้ๆทางบุรีรัมย์นะครับผมนะ ตำบล อะไรวะ ลุมปุกหรือเปล่าตรงนั้น น่าจะตำบลลุมปุกอะบ้านบ้านค่าย ไม่ลุมปุกก็บ้านบัวนี่แหละอะตำบลบ้านบัวนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในพ่อว่าจะอัพเป็นค่าละสี่สิบแปดวันตอนไหน
ร้อยยี่สิบเสร็จก่อนครับ ก็ต้องคุยกับบริษัท Infinity ด้วย
ยากอะไร ไม่มีเวลาทำตู้
ตู้ยี่สิบเอ็ด ตู้ยี่สิบเอ็ดผมยังทำไม่เสร็จสักใบเลย
ได้ค่าละสี่สิบแปดนี่มึงเลยนะ
เยี่ยมเลยครับ
เบสข้างละสี่สิบแปดนะครับผม แอล ที จะใช้ดอกลำโพงของตุมตามนะครับผมนะ เสียงกลางก็จะเป็นของ เอส เอ ซับเบสนี่คือจะเป็นของตุมตามหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง ก็ยังเป็นตู้ อีเป๋อ อีเป๋อหรือกระแทกพื้นนั่นแหละครับผมนะฮะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ห้าแต่ว่าของหน่วยนี้ครับหน่วยสองก็จะเป็นเทอร์โบแปรผันสิบแปดนิ้วแฝด
บัดนี้พระมหาเถระทั้งสี่รูป
ไว้สี่นะครับ
ที่ได้รับอาราธนาชักผ้าบังสุกุล ซึ่งทอดไว้บนปากหีบได้ ชักผ้าบังสุกุลและประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าไตร
เอา ขุมพลังมาแล้ว
ถวายองค์หลวงปู่ริมรัตนมุนีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ญาติโยมท่านสาธุชน นับว่าเป็นความภาคภูมิใจ ของเราท่านทั้งหลาย
อู้ติดทำไมตัว
ซึ่งได้มาร่วมในพิธี การประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าไตรถวายสรีระสังขาร องค์หลวงปู่ริม ใน วันครบรอบ มรณกาลแห่งการละสังขารวางขัน องค์หลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ได้จากเราไปตั้งแต่ วันที่เก้า
สวัสดีพี่เด็ด
มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
เร็วเร็วเร็วฝนมาเร็ว ยกลงเร็วเร็ว
ถ้านับเป็นปีบัดนี้ล่วงแล้วสามสิบแปดปี วันนี้
เอาไอ้
เวียนมาบรรจบครบรอบ
ไม้ปูก่อนไม้อ่ะ
สามสิบแปดปีแห่งการละสังขาร
เอาไม้ปูก่อนเดี๋ยวลบเดี๋ยวฝนมันจะมาแล้ว
เราได้มาบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจ
สวัสดีครับผม
อุทิศถวายองค์หลวงปู่และได้เปลี่ยนผ้าไตร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถวายองค์ท่านเป็นอนุสรณ์แห่งการกตัญญูรำลึก ในคุณูปการ ในประโยชน์ที่พระคุณท่านได้สร้างไว้ ตั้งแต่ยังไม่ละสังขาร และในโอกาสนี้เพื่อเป็นปฏิการะตอบแทนน้ำใจ ท่านด็อกเตอร์ประกรณ์มุ่งเจริญพร ท่าน ว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขตหนึ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ขอเจริญพรท่านได้เข้ารับรูปเหมือนองค์หลวงปู่ริมเพื่อเป็นที่ระลึก เป็นปฏิการะตอบแทนน้ำใจของท่าน ในการกรุณาให้เกียรติเป็นประธาน โดยได้รับความเมตตาจาก ท่านอาจารย์พระมหาชาญอาชิโตเปรียญธรรมเจ็ดประโยค
อ้อยเรียน
เจ้าวาดวัดอุทุมพรเมตตาเป็นองค์มอบ
ให้ร้านเขาให้ร้านเขาทำผ้าใบให้ใหม่ก็ได
เป็นตัวแทน้พระสงฆ์ในการมอบของที่ระลึกให้ท่านประธานขอเจริญพร
บอกเขาขนาดไปแค่ขนาดเขาก็เย็บให้แล้วก็เย็บเย็บผ้าใบใหม่เลย